สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็มามีตัวเลขมานำเสนอเหมือนเดิมนะครับผม จากช่องไพทูรย์พารวย เอาแต่สิ่งดีๆ เอาตัวเลขเด็ดตัวเลขดังมานำเสนอนะครับผม งวดก่อนพิกัดล่างร้อยล้านหลุดนะ ขอโทษขออภัยด้วยนะ ผิดแต้มเดียว วันนี้มาดูเลยครับผม ได้มาแล้วครับผม สดๆ ร้อนๆ พิกัดล่างร้อยล้าน เดือน วันที่ 1 เดือน 9 66 จับคู่ให้ 94 93 84 87 83 85 นะครับผม ยิงตรงมาจากกรุงเทพฯ นะครับผม ให้พ่อแม่พี่น้อง FC คอยเอาไปพิจารณาดูนะครับผม ย้ำเตือนอยู่เสมอนะครับผม ให้เอาไปทำนายฝันดูก่อนนะ ฝันดีก็จัด ฝันไม่ดีก็ผ่านนะครับผม พ่อแม่พี่น้องก็อย่าไปเชื่อง่ายๆ นะ ต้องทำการบ้านนะครับผม ลูกกลมๆ ไม่มีอะไรแน่นอน ครับผม คลิปนี้ก็แค่แนวทาง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆ ทั้งสิ้น ไม่ชี้แนะหรือแนะนำนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ทางช่องด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจไปหาตัวเลขเด็ดตัวเลขดังมานำเสนอ คลิปหน้าก็พบกับเซียนยอดบุรีรัมย์นะครับผม เลขท่านทำ เขาเรียกอะไร เขาทรงนะครับผม ท่านส่งมาให้หลายวันแล้ว แต่ยังไม่ได้ลงให้นะ ครับผม สุดท้ายนี้ทางช่องก็ไม่มีอะไรมอบให้นอกจากคำอวยพร หลับก็ให้ได้เงินหมื่น ตื่นก็ให้ได้เงินแสน คิดปรารถนาสิ่งไหนให้สมใจทุกประการนะครับผม ก็สวัสดีครับ